The Mask Ghost <laughs> คือเป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านที่ส่งเรื่องนี้มาแล้วก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าเป็นเรื่องครอบครัวนะแต่ว่าคุณครูท่านนี้เขาเป็นคุณครูเขาชื่อคุณครูอ่าวนิดานะฮะเขาสอนอยู่ที่กทมเนี่ยนะฮะแล้วก็ชื่อเล่นก็ชื่อครูดา ครูดาเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าชื่อเรื่องว่าแลกชีวิต แลกชีวิตนะฮะ คือย้อนไปเมื่อตอนครูดาอายุได้ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม ปีเนี่ย ครูดาเนี่ยบ้านเกิดเขาอยู่จังหวัดสระบุรี เขามีพี่น้องอยู่สองคนคือมีน้องสาวอีกคนหนึ่งแล้วตัวตัวเขาเองเนี่ยเขาสอบข้าราชการมาเป็นบรรจุครูได้ที่กทม ก็เลยได้เดินทางเนี่ยมาบรรจุครูที่กทมแล้วก็ได้สอนหนังสืออยู่ที่กทมแล้วก็ให้น้องสาวเนี่ยดูแลแม่เพราะว่าพ่อของครูดาเนี่ยเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ครูดาเด็กๆก็ดูแลกันแบบนี้นะฮะครูดาก็เดินทางกลับบ้านบ้างไปดูแม่บ้างแล้วก็ให้น้องสาวดูอยู่เป็นประจำประจำครูดาก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มา แล้วก็มีครอบครัวอยู่ในกรุงเทพ พอมีครอบครัวอยู่ในกรุงเทพแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีลูกมีอะไรแล้วก็เป็นอ่าเป็นคุณครูด้วยกันแต่ว่าอยู่คนละคนละโรงเรียนนะ เออครูดาก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็เดินทางไปหาแม่ที่สระบุรีบ่อยๆขับรถไปเองประจำประจำ ทีนี้เหตุการณ์นี้มันมีอยู่วันหนึ่งที่ มันเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆโพเพแล้วฮะหลังจากที่ครูดาสอนหนังสืออะไรทำเรียบร้อยก็กลับมาที่บ้าน พอกลับมาที่บ้านเนี่ยแฟนของครูดาเนี่ยก็ยังไม่กลับเพราะว่าติดธุระเร่งด่วนอะไรสักอย่าง ก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาวว่า ตอนเนี้ยแม่ล้มในห้องน้ำเพราะว่าแม่ตอนนั้นก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยล้มในห้องน้ำ ตอนนี้น้องสาวกำลังพาคุณแม่เนี่ยไปที่โรงพยาบาล ทีนี้ครูดาเนี่ยก็ร้อนใจว่าเออเฮ้ย คุณแม่ก็อายุมากแล้วเนาะก็มาล้มในห้องน้ำอีกอะไรอีกเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเนี่ยขับรถ เพื่อจะกลับไปดูแม่ที่สระบุรี เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้นี่นี่น้องสาวก็บอกมาว่า อ่าคุณแม่ได้อยู่โรงพยาบาลแล้วก็อาการก็น่าเป็นห่วงพอสมควร ทีนี้ครูดาเนี่ยเขาก็บอกกับแฟนว่าจะขอกลับไปดูแม่แต่แฟนก็ยังติดธุระอยู่ก็เลยเดินทางไปคนเดียว พอเดินทางไปคนเดียวขณะนั้นเนี่ยมันออกจากกรุงเทพประมาณสักหกโมงครึ่ง ก็ขับออกจากนอกเมืองอะไรเมืองก็มันก็ประมาณสักทุ่มสองทุ่มแหละฮะ ระหว่างทางเนี่ยครูดาบอกว่าในสมัยที่อายุสามสิบกว่าๆเนี่ยตอนนี้ครูดาอายุสี่สิบเจ็ดแล้ว ก็น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะสิบ สิบกว่าปีสิบห้าปีสิบหกปีแล้ว ก็ขับไป พอขับไปเนี่ยด้วยใจที่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงแม่ว่าแม่จะมีอาการไงมั่งอะไรมั่งก็รู้สึกว่าเป็นห่วงแม่ เป็นห่วงแม่ก็ขับรถค่อนข้างเร็วในวันนั้นเพื่อจะให้ไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆนะ พอขับไปสักพักเนี่ยพอมันอยู่ระหว่างทาง ปรากฏว่าครูดาเนี่ยเห็น ผู้ชายท่านหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน ที่ครูดาเนี่ยกำลังขับไปนะฮะ พอเห็นผู้ชายคนนั้นนะยืนเหมือนกำลังจะเดินหรือไม่เดินกำลัง อยู่กลางถนนนะฮะ ครูดาก็บีบแตรพอบีบแตรปุ๊บด้วยความเร็วของรถนะฮะ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยมันไม่พ้นแล้วจำเป็นจะต้องชนหรือไม่งั้นก็หักหลบ แต่ครูดาเนี่ยตัดสินใจที่จะหักหลบเพราะว่า ด้วยความเป็นผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วยความตกใจเพราะเห็นคนน่ะกระชั้นชิด ก็เลยหักหลบพอหักหลบปุ๊บปรากฏว่า รถเนี่ย มันคว่ำมันพลิกคว่ำนะฮะ แล้วครูดาเนี่ยก็เหมือน บาดเจ็บคือรถมันตะแคงพลิกคว่ำเลยฮะ ครูดาก็ติดอยู่ใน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 รถนะฮะด้วยอาการที่แบบว่าสลึมสลือแต่ว่าก็ยังมีสติอยู่ ครูดาบอกว่าในวันนั้นน่ะ พอเขารู้สึกตัวเริ่มจะแบบทุกอย่างมันเงียบมันเป็น dead air เลยฮะคือแบบมันก็เสียงดังโครมครามโครมครามเพราะรถคว่ำอ่ะนะ แล้วสักพักหนึ่งมันก็เงียบแล้วครูดาก็ลืมตาขึ้นมาว่าเออตัวเองยังไม่ตายนะก็ยังรู้สึกว่ายัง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 มีชีวิตอยู่ แต่ในใจลึกๆก็ยังห่วงแม่แต่ว่าตอนเนี้ยประสบอุบัติเหตุแล้ว ก็เลยชำเลืองตาไป ที่ด้านข้างของรถนะเพราะว่ารถมันตะแคงแต่ก็มองเห็นด้านข้างได้ ปรากฏว่าเห็นผู้ชายสามคนนะครูดาบอก แล้วก็ผู้หญิงสองคน มายืนมองครูดา แล้วก็เป็นร่างที่ดำ แล้วก็มอมแมมเลยฮะประมาณ สี่ห้า คนเนี่ยฮะ มายืนมองแล้วก็รู้สึกว่าสามสี่คนห้าคนน่ะเขาคุยกัน คุยกันประมาณว่า มันตายไหม มันตายไหมพูดแบบเนี้ย ทีนี้ไอ้ครูดาก็บอกว่านึกในใจว่า ทำไมไม่เข้ามาช่วยเราอะไรเงี้ยทำไมไม่เข้ามาดูเรา ทำไมต้องมาพูดว่ามันตายไหมมันตายไหม ด้วยความมีสติ ขึ้นมานิดนึงก็เลยรู้สึกว่า ชำเลืองมองไปแล้วก็จะเอ่ยปากพูดว่าช่วยด้วย เพราะว่ารู้สึกที่ขาเนี่ยมันเจ็บมากๆนะเพราะว่าด้วยแรงอัดแรงอะไรก็แล้วแต่ และตอนนั้นก็รู้สึกว่าหัวเนี่ยศีรษะนี่แตกด้วยอะไรด้วยหน้าเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือ แต่ทีเนี้ย บริเวณรอบนอกรถเนี่ย ก็รู้สึกว่า ชายสามคนสี่คนอะไรที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ ไม่ได้เข้ามาช่วยเลยแล้วก็พูดกันเหมือนเถียงกันว่ามันตายไหมมันตายไหม มันจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้สักพักหนึ่งเนี่ยครูดาบอกนะตัวเองเนี่ยมันเริ่มจะหมดแรงแล้วพออยู่ในตรงนั้นน่ะมันนานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะหมดสติ เพราะว่าอาจจะบาดเจ็บทางภายในอะไรก็แล้วแต่ ก็เริ่มตาจะลืมจะหลับอ่ะจะหลับเหมือนตัวเองอ่ะจะหมดสติไป ก็เหลือบไปเห็น มันเหมือนชายจีวรของพระ ที่เท้าอ่ะนะเห็นเดินไปตะแคงเนี่ย ปรากฏขึ้นก็เลยลืมตาขึ้นมาอีกทีปรากฏว่าเป็นพระรูปหนึ่ง มายืน พอพระรูปนี้มายืนเนี่ยเหมือนมีแสงอะไรบางอย่างที่ ออกจากองค์พระนะฮะที่มายืนเนี่ย แล้วให้ทำให้ผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนอะไรพวกนั้นน่ะ เหมือนค่อยๆขยับไปขยับไปขยับไปแล้วก็หายออกไป แล้วก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามา แล้วก็พูดว่า โยม โยมไม่ตายนะ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแล้ว แล้วพระรูปนั้นก็หันหลังแล้วก็เดินออกไป แล้วทีเนี้ยคุณครูดาเนี่ยก็เหมือนหมดสติ หมดสติแล้วสักพักเนี่ยก็ไปรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล ก็ตอนนั้นนะขับรถไปเนี่ยมันใกล้จะถึงสระบุรีแล้ว ก็ไปหมดสติแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลแถวๆนั้นนะฮะเขาก็ดึงอาร่างอะไรต่ออะไร ก็ไปอยู่โรงพยาบาลพอไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็รู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยเจ็บเจ็บร่างกายเจ็บอะไรไปหมดเลย ทีนี้หมอก็ทำการผ่าตัดก็ไม่รู้ว่าผ่าอะไรอะไรยังไง พอรู้สึกตัวมาแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็มีออกซิเจนออกอะไรก็ตัวเองก็สลึมสลือจากการผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ พอในช่วงภวังค์ที่เขาเข้าผ่าตัดเนี่ย จิตใจของคนเป็นลูกเนาะ ก็ยังรู้สึกว่า เป็นห่วงแม่ เพราะจิตสุดท้ายที่เขาคิดอยู่ก็คือว่า แม่เราจะเป็นยังไงเพราะว่าแม่เราเนี่ยล้มอยู่ในห้องน้ำ ก็เลยรู้สึกว่า มีดวงจิตที่ ที่คิดอ่ะคิดที่ประสงค์ดีอ่ะเป็นห่วงแม่แม้ตัวจะเจ็บปวดแต่ก็ยังเป็นห่วงแม่อยู่ พอไปอยู่ในภวังค์นั้นน่ะ ในตัวเองเนี่ยหลับไปหรือสลบไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ย ก็เข้าไปเห็น เหมือนจะเป็นความฝันในภวังค์ว่า มีพระองค์เดิมพระรูปเดิม เดินมาพร้อมกับแม่ตัวเอง พร้อมกับแม่ตัวเองนะ เดินมา แล้วแม่ตัวเองเนี่ยก็ก้มลงกราบ พระรูปนี้ แล้วก็บอกกับพระรูปนี้ว่า อิฉันพร้อมแล้วพระคุณเจ้า อิฉันขอให้ลูกฉันน่ะ มีชีวิตอยู่ที่ดี อิฉันแก่มากแล้ว อิฉันสมควรจะต้องไป อิฉันอยากให้ลูกฉันน่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บปวดนะ ขอให้ดิฉันเจ็บปวดแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ก้มลงกราบ แล้วในภวังค์นั้นน่ะครูดาเนี่ยเขาก็ร้องไห้ ว่าทำไมแม่พูดแบบนั้น แล้วครูดาก็คิด คิดว่าเออทำไมแม่เราพูดแบบนั้นทำไมต้องพูดแบบนี้อะไรเงี้ย พอในอยู่ช่วงภวังค์เนี่ยก็ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยสะดุ้งฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าน้ำตาเนี่ยมันไหลเต็มเต็มแก้มเลย ว่าแม่เราทำไมพูดแบบนี้อะไรเงี้ยก็คิดไปต่างๆนานาแล้วก็พบกับตัวเองเนี่ย เหมือนใส่เฝือกใส่อะไรเต็มไปหมดเลยในร่างกาย แล้วก็เจอหน้าแฟนฮะแฟนก็ตามมาทีหลัง พอเจอหน้าแฟนเนี่ยก็เลยถามแฟนว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแฟนก็บอกว่าคุณรถคว่ำนะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคำแรกที่ครูดาถามก็บอกว่า โทรหาแม่ให้หน่อยเพราะว่า แม่เป็นยังไงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วง ทีนี้แฟนของครูดาเขาก็เลยพูดว่า ตอนนี้ คุณแม่เสียชีวิตแล้ว จากประสบอุบัติเหตุที่ ล้มในห้องน้ำนะฮะเพราะว่าน้องสาวเขาก็โทรตามพี่สาวว่าพี่สาวถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย จนโทรไม่ติดก็เลยโทรหาแฟนของคุณดา ก็ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว แล้วทีนี้ครูดาเขาก็เลยร้องไห้เสียใจ พอร้องไห้เสียใจแล้วก็นึกขึ้นมาอีกมโนหนึ่งว่า พระรูปนั้นน่ะที่เห็นน่ะ คือพระที่คุณแม่เนี่ยศรัทธามากๆอยู่ที่วัดวัดหนึ่งที่คุณที่วัดบ้านเกิดน่ะ แต่พระรูปนี้เนี่ย ท่านมรณภาพไปนานแล้ว แต่คุณแม่เนี่ยเขาศรัทธาพระรูปนี้มากๆแล้วก็เหมือนผูกพันนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ชีวิตแม่เนี่ยเอามาแลกกับชีวิตเราให้เราให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่รอด มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ว่า แลกชีวิตกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นตาบาป ที่สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับครูดานะแล้วก็รู้สึกว่าแม่ต้องมาเสียเพราะเราอะไรเพราะเราอะไรเงี้ย แล้วก็ชีวิตหลังตรงนั้นน่ะเขาก็ตัวเองก็เริ่มดีขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็จัดงานศพงานอะไรเรียบร้อย ก็ทำศพให้คุณแม่คุณแม่ก็เสียตัวเองก็เริ่มดีขึ้น พอเริ่มดีขึ้นเนี่ยครูดาก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดกับสิ่งสิ่งนี้มากๆก็เลยได้ไปทำบุญแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม พอไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ เหมือนนั่งสมาธินั่งอะไรเงี้ย ก็ได้นิมิตเห็นอีกว่าพระรูปนี้มาบอกว่าที่โยมเป็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เพราะการแลกชีวิตนะ แต่มันถึงเวลาของคุณแม่เขาแล้ว ขอให้โยมปฏิบัติตัวเป็นคนดีแบบนี้ อันนี้คุณแม่เขาเป็นคนเหมือนขอชีวิตให้ ไม่งั้นโยมก็จะไปอีกคนหนึ่ง เพราะว่าเหตุการณ์ที่รถคว่ำเนี่ยมันหนักหนาสาหัส ก็เป็นพระที่ที่คุณแม่เขานับถือนะฮะแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่ ครูดาเนี่ยเก็บงำเรื่องนี้มานาน แล้วสุดท้ายเนี่ยครูดาเนี่ยก็ เข้าทางสายธรรมโดยตรงเลยฮะคือเป็นครูสอนหนังสือแล้วก็ถ้าว่างเว้นจากวันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปปฏิบัติธรรมนะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีว่าเออ คนที่เรารักเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ดูแลเนี่ย เราควรจะหมั่นไปดูแลท่านนะเพราะว่าชีวิตเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะจากกันวันไหนจะอยู่กันวันไหน ถ้าเรายังมีโอกาสเราก็ขอให้ดูแลท่านตัวพี่เน่เองก็บกพร่องเรื่องนี้นะบางครั้งก็คุณแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดเราก็มาดิ้นรนสู้เพื่อทำงานทำมาหากินเพื่อจะ เลี้ยงชีพแล้วก็ส่งไปทางบ้าน แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่เคยขาดแต่ว่าเรื่องการดูแลเนี่ยบางครั้งก็ ก็ต้องมีบกพร่องบ้าง ก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ย ก็ นะฮะรักคุณพ่อคุณแม่มากๆแล้วก็ดูแลท่านมากๆนะฮะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้หลอนอะไรมากมายแต่ว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะพี่เนก็หยิบยกเรื่องนี้มาเพราะว่าอยากให้มันปิดท้ายกับรายการแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ ดีเลยทีเดียวที่ครูดาเนี่ยได้ส่งมา มันเหมือนการแลกชีวิตกัน อาจจะไม่ได้เจอผีไม่ได้เจออะไรแต่มีข้อคิดดีๆอ่าละครับ นี่ฮะเป็นเรื่องที่พี่เนตรได้ถ่ายทอดมา